รสชาติอาหารต้องมาก่อน Presentation นั่นคือหลักที่ผมยึดมาตั้งแต่แรกเริ่มที่เริ่มต้นทำงานเลย ผมไม่ชอบอาหารที่มันแบบดูแฟนซีอะแต่ว่าพอกินจริงๆอะ เชี่ยแม่งไม่อร่อยไม่เข้าใจว่าแบบทำไมต้องทำให้สวยด้วยในเมื่อมึงจะไม่อร่อย เพราะสุดท้ายมันคืออาหารอะ มันคืออาหารมันคือสิ่งที่เรากิน เพราะฉะนั้นอะสิ่งที่เรากินไปอะเราต้องการอะไรเราต้องการรสชาติเราต้องการ texture เราต้องการแบบความอร่อยออกมาจากมัน
ครั้งนี้นะต้องบอกก่อนเลยว่าเรามาพักที่โรงแรม AmariPhuket หาดป่าตอง บรรยากาศด้านหลังนี่เห็นนี่คือเป็นเหมือนหาดส่วนตัวของโรงแรมนะที่อยู่ติดริมทะเลเลยไม่ใช่แค่หาดส่วนตัวเหมือนเป็นภูเขาส่วนตัวอะไรก็ว่าได้ห้องเขาเนี่ยคือแบบขึ้นไปอยู่ภูเขานะมีทั้งภูเขามีทั้งทะเลอยู่ติดทะเลและนอกจากนั้นนี่ตอนเช้านะเวลาตื่นมาห้องอาหารเช้าของเขาเนี่ยชื่อว่าริมทะเลไม่ใช่แค่ชื่อนะแต่เป็น location ด้วยอยู่ติดกับทะเลเลยนี่ ลายอาหารเช้าเขาเนี่ยมีหลากหลายเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดตั้งแต่อาหารไทยอาหารอินเดียอาหารแบบฝั่งยุโรปชีสต่างๆมาครบเต็มมากๆติ่มซำอะไรก็มีแล้วเขาบอกว่านอกจากนั้นที่ใหม่กว่านั้นทุกวันนี้มีอาหารพื้นเมืองแบบภูเก็ตที่เป็น à la carte เสิร์ฟกันตลอดทั้งวันที่ร้านอาหารริมทะเลแล้วนี่อยู่ตรงนี้ ใครที่ดู Sauce เรื่องราวกินได้นะแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยอยากมาพักผ่อนสบายๆไม่อยากแบบขับรถออกไปให้มันแบบวุ่นวายหรือแบบยุ่งยากมากมายนักนี่ที่นี่เขามีหมดเลยมีตั้งแต่อะไรอะปลาทรายทอดขมิ้น นี่ของดีภูเก็ตเลยหรือนี่ signature ที่คนมักจะรู้จักหมี่หุ้น แกงปูใช่ไหมฮะหมี่หุ้นแกงปูนี่เนื้อปูแบบทั้งถ้วยอะแกงปูถ้วยนี้400 กว่าบาทเขาก็ซิปมาได้ทั้งปูเน้นๆอย่างนี้นะและนี่อันนี้อะไรนะครับใบเหลียงกะทิดูกุ้งนี่สีสันสวยงามมากโอ้ยนี่แกงกะทิกุ้งสับปะรดซึ่งสับปะรดเนี่ยก็ใช้สับปะรดภูเก็ตแท้ๆในการเอามาทำโหนี้แบบเห็นแล้วน้ำลายสอนั่งกินริมทะเล บรรยากาศแบบนี้กินได้ทั้งวันตั้งแต่เช้ายันเย็น เนี่ยที่เราเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยนี่คือหาดป่าตองนะที่แบบโหกลางคืนนี่แบบใส่กันเต็มเหนียวเลยแต่พอเช้ามาอยากสงบเงียบอยู่ตรงนี้ไม่ได้ยินเสียงรบกวนพักสบายอาหารอร่อยบรรยากาศดีสุดๆเหมือนอยู่บนเกาะส่วนตัวที่แบบไม่ต้องนั่งเรือออกไปไกลเลยนะอยู่ตรงนี้ดีแน่นอน AmariPhuket ฝากไว้ด้วยขอบคุณมากสำหรับการสนับสนุนห้องพักในการเดินทางมาภูเก็ตครั้งนี้ของ Sauce เรื่องราวกินได้ครับส่วนวันนี้เราจะพาไปร้านภูเก็ตร้านไหนรอติดตามชมไปขอกินข้าวก่อนรองท้อง
โอ๊ตครับผมณัฐพลโอธนาวัฒกิจ เป็น chef owner ร้านเหอยู่จังหวัดภูเก็ต ชื่อร้านเหครับ HEH ที่มาจริงๆเนี่ยมันมาจาก ผมกับพี่หุ้นส่วนอีกคนหนึ่งตอนนั้นน่ะเริ่ม renovate ร้านและเริ่มทำร้านเริ่มทุบเริ่มทำนู่นทำนี่ก็เลยแบบคุยกันว่าเฮ้ยพี่ร้านกำลังสร้างแล้วนะผมว่าเรามีชื่อก็ดีจะได้เริ่มโปรโมทจะได้เริ่มแบบทำ marketing จะได้เริ่มทำ media จะได้เริ่มทำแบรนด์แล้วเหมือนเขาไม่ค่อยได้ยินเขาก็เลยหันมาถามผมว่าเฮ้ว่ายังไงนะก็นั่นแหละครับคือที่มาก็เลยตัดสินใจใช้ชื่อนั้นเพราะว่าความจริงเนี่ยมัน catchy แล้วก็คนได้ยินน่ะคนจำได้แล้วก็ พลิกแพลงได้เยอะเยอะมากๆในด้านที่ดีก็มีด้านที่ไม่มีก็มีมีเฮ่บ้างมีเหเหถูกต้องแล้วแล้วก็มีต่ำกว่านั้นก็มีแต่อย่าพูดเลยนะเอาไปคิดกันเองดีกว่า เริ่มโปรเจกต์นี้จริงๆอ่ะตอนนั้น 26 27 ได้ใช่ครับก็คือปี 2019 เริ่มคิดเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างตอนปี 2020 ช่วงนั้นโควิดพอดีเราก็ติดอยู่ตรงเนี้ยไปไหนไม่ได้เราก็คิดว่าเฮ้ยดูแล้วอ่ะมันมี 2-3 ปีแน่นอนเราก็อ่ะเปิดเลยเริ่มก่อสร้างปี 2020 ก่อสร้างเสร็จปลายปี 2020 เปิดวันแรกเลยเนี่ย30 December 2020 แล้วก็เจอตอนนั้น second wave พอดีก็เงียบหายเจอ restriction เจอนู่นนี่นั่นเจอห้ามขายแอลกอฮอล์ห้ามเปิดร้านห้ามรวมตัวกันไม่เกินกี่คนกี่คนพอเริ่มดีขึ้น April กะโอ้ยภูเก็ตกลับมาคึกคักอีกครั้งละแบบเห็นแล้วแบบเฮ้ย high season แม่งมาแน่นอนปีนี้กูอยู่ได้หลังจาก April ปุ๊บหายอีกเจอ third wave fourth wave เอาตรงๆเลยแบบปี 2021 เนี่ยปีที่แล้วถือว่า challenge มากๆ คืออย่างนี้ผมมานั่งคิดละถ้าผมกลับบ้านที่ชลบุรีเนี่ยคนยังกินอาหารเดิมๆมันอยู่เรียกว่าชลบุรีเนี่ยจะตามหลังกรุงเทพอยู่ประมาณ10 ปี ในเรื่องของ วัฒนธรรมการกินแล้วภูเก็ตเนี่ยเริ่มต้นจากการลงมาเที่ยวอะลงมาเที่ยวแล้วเฮ้ยเราชอบเราเห็นคนที่นี่เขาจับจ่ายใช้สอยกันเราเห็นคนที่นี่ว่าเขามีร้านอาหารยังไงเรามองว่าที่เนี่ยน่าจะตามหลังกรุงเทพอยู่สักประมาณปี2 ปีค่อนข้างที่จะแบบ ใกล้เคียงกันมากๆบวกกับการที่เรามองว่าภูเก็ตเนี่ย sourcing เนี่ยมันเยอะมากพวกทะเลอันดามันฝั่งเนี้ยทั้งแถบเลยสมบูรณ์มากๆเรื่องซีฟู้ดเราก็เลยมองว่าเฮ้ยเฮียน่าสนใจว่ะเราอยากมาลองทำอาหารที่นี่ดูว่า ที่เนี่ย ingredient ที่เขามีอยู่เนี่ย Sauce ที่เขามีอยู่เนี่ยเขาใช้กันยังไงเขาใช้กันในรูปแบบไหนก็เลยตัดสินใจที่จะย้ายลงมาภูเก็ตตอนนี้อยู่ที่ ท่าเรือเกาะสิเลเป็นหนึ่งในท่าเรือที่ใหญ่ที่สุด บนเกาะภูเก็ตครับผม ปลาตรงเนี้ยจะมีหลายอย่างมีเรือลากเนี่ยจะออก10 วัน 15 วันแล้วกลับเข้ามาทีมีอวนดำเนี่ยอย่างลำเนี้ยอวนดำก็คือ
ออกตอนเย็นแล้วก็เข้าตอนเช้า
ใช่ออกประมาณ3
นี่อีกวัน
โมง 4 โมงเนี่ยเขามาลงของอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บสัก3 โมง 4 โมงเนี่ยเขาออกไปแล้วออกไปแล้วถ้าเกิดเขาหาได้เนี่ย700 โล 7,000 โลเขาก็จะกลับเข้ามาแต่ถ้าเกิดหาไม่ได้เนี่ยเขาก็จะอยู่อีกวันหนึ่งแต่ว่าเป็นเรือระยะสั้นแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งเป็น
เรือลอก
เรือลอกเนี่ยจะเป็นปลาเบ็ดก็คือจะปล่อยเบ็ดหลายๆอันลงไปเนี่ยแล้วก็จะตกขึ้นมาเรือเนี่ยที่ ส่วนใหญ่เราจะเลือกใช้เป็นเรือลอก
เรือลอก
เพราะว่าปลามันจะสดสุดมันจะไม่ถูกโดนกดทับโดยอวนแล้วก็มันไม่ได้อยู่นอกทะเลนาน
โตมอน
ฮะเฮ้ยมาหิ เนี่ยเนื้ออร่อยเนื้อมีรสชาติอยู่แล้วเนาะ อย่างมงพร้าวอย่างเงี้ยที่ร้านเรามีเหมือนกันแต่ว่าเราจะใช้เป็นเรือลากเป็นปลาเบ็ด เนี่ยอย่างพวกเนี้ยเขาจะส่งเข้าโรงงานหมดไม่ส่งเข้าโรงงานก็ส่งไปมาเลส่งไปจีนไปทำลูกชิ้นไปทำเป็นเนื้อแปรรูปปลากระป๋องด้วยใช่ปลากระป๋องก็รวมเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน
ปลากระป๋องใช่
อย่างพวกปลาแปลกๆพวกเนี้ยเขาเอาไปใช้ทำอะไร
ต้มผัดแกงทอดเนาะ
พวกเนี้ยต้มผัดแกงทอดทำได้หมดเลยตามร้านข้าวแกงพวกแบบร้านอาหารใช่ครับร้านซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใช้กันหมด
ร้านอาหารทั่วไป ส่วนใหญ่ในภูเก็ตจะไม่ได้จำกัดเนื้อปลาเลยครับก็จะมีแบบเวลาถามว่าแบบแกงส้มใช้ปลาอะไรมีบางวันปลาหัวเสียบบางวันปลามงแล้วแต่เลย
ใช่ไม่ แล้วแต่วันไปเลยครับแล้วแต่วันว่าเขาจะได้อะไรมาวันนั้นต้องเล่าย้อนกลับไปตอนเรียนมัธยมเลยเรียกว่าเป็นเด็กเกเรคนหนึ่งติดเพื่อนไม่เรียนนู่นนี่นั่นสุดท้ายเนี่ย somehow เนี่ยจบม.6 ได้ <laughs> จบม.6 ได้ปุ๊บเนี่ย ทีเนี้ยเคว้งละทีนี้ มีเรียกว่าเป็นลูกของเพื่อนป้าเขาเรียนอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วด้วยความที่แบบเฮ้ยเรายังไม่มีเป้าหมายเรายังไม่มีแบบ direction ที่จะไปเลยเนี่ยโชคดีที่คุณพ่อคุณแม่เขาเข้าใจเขาก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าเกิดยังไม่รู้เนี่ยไปเรียนภาษาก่อนสัก6 เดือนเรียนภาษาไปหางานทำไปหาตัวเองอ่ะพูดง่ายๆเราก็ไป6 เดือน 6 เดือนแรกเนี่ยไปอยู่เมลเบิร์นออสเตรเลียกะว่าไปแค่6 เดือนเนี่ยแล้วเดี๋ยวกลับมาหาตัวเองเจอแน่นอน 6 เดือนแรกไปอยู่ แล้วก็ทำงานทำโอ้ยทำหลายงานมากก็คือเป็นแบบนักเรียนแบบอายุ18เมืองนอกไม่รู้จะทำอะไรก็รับทำไปเรื่อยสุดท้ายงานสุดท้ายที่ได้เนี่ย เป็นงานล้างจานในครัวเราเข้าไปอยู่ตรงนั้นเราเข้าไปใช้ชีวิตตรงนั้นแล้วแบบเฮ้ยเชี่ยชอบไวท์ว่ะชอบไวท์ในครัวคือแบบไม่ว่าคุณจะมาจากไหนอ่ะคุณจะเคยทำอะไรมาสุดท้ายมาอยู่ในครัวแล้วแบบเฮ้ยมันอยู่ด้วยกันได้มันแบบทุกคนตรงไปตรงมาเพราะว่าทุกอย่างมัน fast pace ไปหมดทุกอย่างมันต้องทำของที่อยู่ตรงหน้าให้เสร็จเร็วที่สุดเพื่อที่ move on ไปทางใหม่เพราะฉะนั้นไม่มีใครมาสามารถทำอะไรพูดอะไรอ้อมค้อมใส่กันได้ก็เลยตัดสินใจเรียน culinary school ที่เมลเบิร์น คือร้านทั้งร้านเนี่ยเหมือนเป็นลูกคนนึงนะ ถือว่าร้านเป็นลูกคนโตตู้เนี่ยเป็นลูกคนเล็ก เนี่ยก็ปลาซีฟู้ดเราได้มาเนี่ยเราจะเอาใส่ตู้ dry ager จะถูกเซตอุณหภูมิไว้จะถูกเซตความชื้นไว้เราจะแห้งมันอย่างน้อยเนี่ยต้องมี3วันก่อนที่จะเอามาใช้ อันนี้กระพงขาวครับหรือว่าถ้าทางออสเตรเลียเนี่ยจะเรียกมันว่า sea bass หรือว่า barramundi ตัวนี้เนี่ยเพิ่งได้มา เป็น grouper วิธีการลอกเกล็ดเนี่ยก็ผมมีอาจารย์คนเดียวกับพี่ตั้มไคจินเรา เรียนรู้มาจากออสเตรเลียอาจารย์ที่ออสเตรเลียชื่ออาจารย์จอชไนแลนด์ก็วิธีการขอดเกล็ดวิธีการอะไรเงี้ยจะไม่เหมือนการแบบ ใช้ที่ขอดเพราะว่าการใช้ที่ขอดมันจะทำให้เนื้อเนี่ยมันช้ำปลาเนี่ยมันบอบช้ำมากๆสังเกตดูถ้าเกิดขอดเกล็ดแบบนี้มันจะออกมาเรียบเนียนสวยไม่เป็นผิวขรุขระวิธีการก็คือเอามีด เข้าไปหั่น ในชั้นระหว่างเกล็ดกับหนังแล้วมันจะออกมาเป็นหนังที่สวยไง
อันนี้เราจะทำอะไร
อันนี้เดี๋ยว เรามีทั้ง pan fry มีทั้งเสิร์ฟสดแล้วก็มีทั้ง charcoal grill นี่เมื่อก่อนเรียกว่าเป็น weakness เลย ไม่ใช่ไม่ชอบนะพยายามแล้วแต่มันออกมาไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้ตรงนั้นนะมา driven เราว่าเฮ้ยเราต้องทำได้ดีวะเราก็
แล้วตอนไหนที่เราก้าวข้ามผ่านมัน
ตอนที่เริ่ม R&D การที่จะทำร้านเนี่ยเพราะว่าเฮ้ยเราอยู่ภูเก็ตเนี่ยเราต้องชูซีฟู้ดเรามีคอนเซปต์ว่าเฮ้ยเราอยากที่จะใช้ local seafood เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลย step ต่อมาได้แบบเฮ้ยต้องทำได้นะเราผ่านอะไรมาตั้งเยอะแล้วเราไอ้เหี้ยแค่นี้ถ้าเราใช้เวลากับมันมากพอต้องทำได้เนี่ยสุดท้ายก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับด้วยความที่ background อยู่ออสเตรเลียมาเกือบ10 ปีนะครับแล้วออสเตรเลียเนี่ยยิ่งเมลเบิร์นเมืองที่ผมอยู่เนี่ยมัน multi diverse มันแบบ multicultural มากๆมัน diverse มากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่เดินไปก้าวหนึ่งเจอร้านอาหารจีนเดินไปอีกก้าวหนึ่งเจอร้านอาหารอินเดียมันเหมือนเอาทุกประเทศไปรวมมาอยู่งั้นนะเลยทำให้เราไม่มี specialty เลยตอนที่กลับมานะไม่มี specialty เลยว่าเฮ้ยสรุปว่ากู specialize อาหารด้านไหนวะพอมาเปิดร้านนี้เนี่ยก็ตั้งใจว่า 1 เราต้องไม่เหมือนใคร 2 quality เราต้องมาก่อน รสชาติอาหารต้องมาก่อน Presentation นั่นคือหลักที่ผมยึดมาตั้งแต่เรียกว่าตั้งแต่ แรกเริ่มที่เริ่มต้นทำงานเลย ผมไม่ชอบอาหารที่มันแบบดูแฟนซีอะแต่ว่าพอกินจริงๆอะ เชี่ยแม่งไม่อร่อยไม่เข้าใจว่าแบบทำไมต้องทำให้สวยด้วยในเมื่อมึงจะไม่อร่อยเพราะสุดท้ายมันคืออาหารอะ มันคืออาหารมันคือสิ่งที่เรากิน เพราะฉะนั้นอะสิ่งที่เรากินไปอะเราต้องการอะไรเราต้องการรสชาติเราต้องการ texture เราต้องการแบบความอร่อยออกมาจากมัน เป็นจุดเปลี่ยนในการมองอาหารของเราเหมือนกันเพราะว่ากลับไทยมาปุ๊บเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเราก็เคว้งอ่ะเราก็เลยบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยไหนๆจะกลับมากูต้องอยู่ในที่ที่ดีที่สุด แล้วตอนนั้นเนี่ยพอดีเจ้าของร้านนั้นเนี่ยที่ผมเล็งไว้ว่าอยากจะไปปีนั้นเขาประกาศ 50 Best ที่เมลเบิร์นพอดีแบบเฮ้ย เชี่ยร้านอาหารในกรุงเทพเอาว่ะกูต้องได้ทำงานที่นี่ส่งอีเมลไปเลยอุ้ยตอนนั้นรอคิวประมาณ 6 เดือน ไม่ใช่เพื่อทำงานนะเพื่อไปฝึกงาน คือตอนนั้นอะส่วนตัวเราไม่ได้จะเข้าไปเพราะเงินอยู่แล้ว เราเข้าไป เพื่อที่จะเปิดหูเปิดตา จะดูว่าแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยร้านอาหาร top ของโลกเนี่ยเขาทำงานกันยังไง พอได้รู้พอได้สัมผัสปุ๊บส่วนตัวเรามองว่าเฮ้ยการที่จะทำอาหารให้มันอร่อยให้มันน่าสนใจ บางทีมันไม่จำเป็นต้องซับซ้อนขนาดนั้น อะไรที่มันง่ายๆเนี่ยอะไรที่มันแบบ simple เนี่ย บางทีมันอาจจะยากกว่า เพื่อที่จะทำให้มัน perfect มากกว่าอย่างนั้นก็ได้ผมก็เลยแบบมาคิดกับตัวเองว่า เฮ้ยหรือว่ามันไม่ใช่ทางของเราแบบคือไม่ได้ against เลยนะไม่ได้ against แบบ fine dining หรืออะไรอย่างเงี้ยนะเราก็เลยเลือกที่จะเปิดเป็นคาเฟ่ก่อนพอเป็นคาเฟ่พอเป็นดินเนอร์ปุ๊บเนี่ยด้วยความที่เราทำคนเดียว direction มันไม่ชัดเจน เราจะไปทางคาเฟ่สุดก็ไม่ได้ คือเราจะพุ่งไปทางแบบ all day breakfast อย่างเดียวก็ไม่ได้ เราจะไปโฟกัสดินเนอร์ก็ไม่ได้ ก็เลยเลือกที่จะตัดทางหนึ่งออกไปก่อน ตอนนี้ก็โฟกัสดินเนอร์อย่างเดียว แล้วก็ผลลัพธ์ออกมาดีมากๆ หัวใจของการทำอาหาร ผมว่า basic ต่างๆ ถ้าเกิดเรารู้ในทางที่ถูกต้อง เราทำในทางที่ถูกต้องเนี่ยมันสามารถต่อยอดได้เรื่อยๆ basic ต่างๆ passion การจัดการตัวเอง ผมมองว่าสำคัญมากๆ มันเป็น discipline คือไม่ใช่แค่แบบในวงการอาหารนะผมว่าการทำงานอื่นๆนะมันก็ต้องมี discipline เหมือนกัน แต่สำหรับการทำอาหารเนี่ยคือผมมองว่าสำคัญมากๆแบบ you อย่ามาสายการตรงต่อเวลามันไม่ได้ต้องการความสามารถอะไรเลยการตรงต่อเวลา มันแค่ต้องการการระบบการจัดการตัวเองให้มันดี เครื่องแต่งกายความสะอาดโดยรวมวิธีการจัดการแบบ section ของตัวเองครับทุกๆอย่างการเก็บของการทำอะไรแบบทำให้มันถูกต้อง เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทำมันให้ถูกต้องเนี่ยแล้วเราไปหาทางลัดให้มันเนี่ยบางทีมันก็ส่งผลหลายๆอย่างที่ทำให้ผลเสียตามมาได้ บางส่วนจะเป็นเมนูที่อยู่กับเรามาตั้งแต่แรกแล้วก็อย่างบรอกโคลีอย่างเงี้ย ชาบรอกโคลีเนี่ยทุกโต๊ะเข้ามาเรียกว่าต้องสั่ง มันอาจจะดูเป็นแค่แบบเฮ้ยบรอกโคลีเฉยๆแต่ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นต้องลองชิมดู บางคนนี่มาถึงกับมาบอกเลยว่าแบบเนี่ยผมเบื่อเมียมากเลยเมียทำบรอกโคลีต้มบรอกโคลีให้กินทุกวัน แล้วพอมากินบรอกโคลีผมอะ อยากให้ผมไปสอนเมีย ตัว eggplant เนี่ยก็อยู่มาตั้งแต่ต้น eggplant จะเป็นหนึ่งในวีแกนเมนูที่เรามีเผื่อคนแบบเฮ้ยเป็น vegetarian vegan อะไรเงี้ยคือเราก็ต้องมีแอบมีให้เขานิดหนึ่ง move on มาที่ตัว Dry Age Giant Trevally Sashimi ครั้งแรกที่ผมได้ชิมเนี่ย ผมตกใจนะเฮ้ยปลาไทยมันอร่อยขนาดนี้หรอ ไม่ได้แบบ expect ว่าแบบปลาไทยมันจะแบบรสชาติมันเหมือนไอ้นี่เลยฮามาจิใกล้เคียงมาก ๆ เลย เผลอๆ ถ้าแบบล็อตไหนมาดีๆเนี่ยผมว่าดีกว่าฮามาจิที่กินในร้านญี่ปุ่นดีๆ ด้วยซ้ำ ใช่ลองกินดู เนี่ยผมชอบมันเนี่ยเห็นแล้วก็อยากกิน ถัดมาที่นี่ตัวนี้ R&D ตัวใหม่ของเรา เพิ่งทำออกมาวันนี้วันแรกเป็นภูเก็ต Rock Lobster นะครับ ไม่ใช่ภูเก็ต Lobster Rock Lobster หรือว่ากั้งกระดาน ตัวนี้เนี่ยเอามาโรย River Mint ที่ลองกินกันเมื่อกี้เป็น Native Australian Spice ผสมกับแกง เครื่องแกงที่ทำออกแนว Indian นิดนึง เพราะว่า sous chef ผมอะมี Indian background ผมก็เลยให้เขาเอาความรู้เอา skill เอาไอเดียของเขาลองเข้ามาใส่ดู ดูว่าแบบเฮ้ยทำออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง แล้วออกมาแบบดีเลยนะ ค่อนข้าง happy มากๆเนี่ยตัวนี้น่าจะเป็น special ที่ขายวันนี้ Move on มาที่ dry age ตัวนี้ที่เราเห็นในตู้ อันนี้จะใช้ปลาเล็กทำเอามา charcoal grill ให้หนังมันกรอบเนี่ยถ้าสังเกตดูเนี่ยหนังจะกรอบมาก No color no flavor อันนี้เป็นตัวที่ทำกับ head chef คนเก่าของผม ที่ออกมาแล้วที่ตอนนี้อยู่เมลเบิร์นได้ทำร้านสอง Hat เป็น pan fry dry aged barramundi แล้วก็ mushroom sauce แต่ว่าตัว mushroom sauce เนี่ยถูกขึ้นมาจากปลาแล้วก็ infuse รสชาติเห็ดเข้าไป แล้วก็ reduce จาก fish stock แบบ 10-20 ลิตรอะครับ จนเหลือประมาณแค่แบบไม่ถึง 2 ลิตร การทำงานในครัวเนี่ยเนาะมันไม่เหมือนงานออฟฟิศที่แบบทุกอย่างมันถูกโปรแกรมมันถูก system ไว้หมดแล้ว การทำงานในครัวมันเป็นแบบ physical contact ที่แบบต้องการคนที่ต้องมาทำจริง ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาเนี่ยมันเจอทุกวัน เจอใหม่ได้ทุกวัน แก้หนึ่งปุ๊บอ่ะสองโผล่แก้สองปุ๊บอ่ะสามผุด ส่วนตัวผมผมว่ามันสนุกนะ มันสนุกกับการที่ได้เจอปัญหาใหม่ๆ ได้เจอ challenge ใหม่ๆ เข้ามาทุกวัน แล้วก็การยิ่งเมนูจะเปลี่ยนเมนูทีเนี่ยอ่ะ ก็ต้องหา sourcing ใหม่ หาซัพพลายเออร์ใหม่ หาไอเดียใหม่ๆ ขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นการ experiment ต่อไปเรื่อยๆครับ ที่แบบไม่มีวันสิ้นสุด เลยทำให้ผมยังสนุกกับการทำตรงนี้อยู่ แล้วก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ ผมว่ามันอยู่ที่ passion คนมากกว่า ถ้าเกิดเราหมดวิวที่จะเรียนแล้วอ่ะ มันก็ pointless ที่จะไปต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือก็ต่อเมื่อที่ผมยังมีวิวที่จะแบบเรียนรู้ต่อไปอะไรใหม่ต่อไปเรื่อยๆ ผมว่าก็ยังไปต่อเรื่อยๆ ถามว่ามีวันหมดอายุไหม ผมก็ไม่สามารถตอบได้ว่าเฮ้ย10 ปี 20 ปีข้างหน้า ผมจะคิดยังไง แต่ว่าณตอนนี้ณเวลานี้เนี่ยอย่างน้อยในอีกภายใน5ปีเนี่ยผมว่าผมยังสนุกกับมันอยู่แล้วผมก็จะทำมันให้เต็มที่
ก็สำหรับเหมือนเดิมนะครับ การเดินทางในครั้งนี้ในภูเก็ตแน่นอนเรามากันเป็นทีมงานนะหลายๆ คนการเช่ารถเนี่ยก็คุ้มค่าที่สุด และครั้งนี้เราก็ได้สปอนเซอร์จาก Drivehub เจ้าเดิมนะครับ บริการรวดเร็วตรงเวลา ฉับไวไปที่ไหนในประเทศไทยนะครับ เดินทางที่ไหนถ้านึกถึงรถเช่าให้นึกถึง Drivehub ได้เลย ราคาดีมีให้เลือกเยอะ มีตั้งแต่ราคาหลักร้อยต่อวัน ใครที่เดินทางไปไหนแล้วชอบขับรถเอง ชอบเดินทางด้วยตัวเอง ครั้งหน้านึกถึง Drivehub นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณด้วยที่สนับสนุนการเดินทางของเรา ครั้งหน้า Sauce เรื่องราวกินได้ จะพาไปที่ไหนอีกรอติดตามชมกันได้ สำหรับวันนี้รีบไปคืนรถก่อน ต้องตรงเวลาสนามบินไป